ก็ฉันบอกว่าฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ทำไมฉันต้องรู้สึกผิดทำไมฉันต้องรู้สึกว่า ฉันไม่จำเป็นต้องรู้สึกอะไร เพราะที่รถของพ่อเธอระเบิด มันเป็นเพราะอุบัติเหตุฉันไม่ได้เป็นคนทำ
แต่ผมก็ไม่เคยบอกนะครับว่าผมสงสัยว่าอาเป็นคนทำ อาพูดออกมาเองนะครับ แต่ก็ดีครับนี่เมื่อพูดออกมาแล้ว ผมก็อยากถามอาอีกอย่างหนึ่ง อารู้ไหม ผมรอมา20 ปี เพื่อจะมานั่งแบบนี้ มองหน้าอา มองตาอา เพื่อจะถามอาว่า ทำไมครับ ทำไมต้องฆ่าพ่อผมด้วย